ครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนครับสวัสดีท่านผู้ชมอยู่ผมทีมงานย่าสั่งลุยครับ วันนี้พามาดูรถตีดินเสียนายครับ สมบุญพัฒนา ป๋านายจัดให้ ออกมายังไม่ถึงปีครับคันนี้ รถตีดินสมบุญพัฒนา ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ล้างนะครับมีงาน เลยอาจจะมองไม่ค่อยเห็นสีสันหน่อยนะ ดูครับ ดูเช็คฝีมือหน่อยครับ เป็นยังไงบ้างครับหลังจาก ออกมาได้หลายเดือนแล้วพี่นายอะ ก็เป็นรถตีดินของสมบุญพัฒนานะครับสเปคก็ P11 12 23 ไดกิน ตัวเดิน12ญี่ปุ่น เกาหลี เป็น รู้สึกจะเป็นโซ่50ข้อหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับสเตอร์น่าจะเป็น29ครับ สมบูรณ์เขาจะมีรุ่น29รุ่น31นะแต่ว่าคันนี้น่าจะเป็น29นี่ผม ดูไม่ชัดนี่เขาจะข้างขนาดจะ ปั่นให้2รอบครับสำหรับเสียนาย อยู่ก็พิกัด ข้างวัฒนาครับอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลก สำหรับรถตีดินเสียนายนะ ก็ละแวกเขตบางกระทุ่มนะครับเขตอำเภอเมืองพิจิตร นะครับ อะไรพวกนี้ก็ดูแล้วน่าจะเรียกใช้ได้นะครับสากเหล็ก อะไรงี้ไปทางสำงามไปทาง ก็เรียกได้นะครับเดี๋ยวเราจะ ลองดูเบอร์โทรเขาหน่อย Facebook ก็นายพานุพงศ์ แปลงนี้ก็ผมเกี่ยวไว้ครับ เมื่อ ไม่นานนะก็เขาก็ใส่น้ำแช่หมักฟางไว้เนาะไม่ได้จุดฟางนะครับ ก็เป็น จะเละๆหน่อยนะครับก็ปั่นไม่ยากครับอย่างนี้ ดูผลงานเขากันหน่อย นานๆจะได้ถ่ายอีกทีครับรถตีดินแต่ว่าส่วนว่าแถวบ้านผมเยอะแล้วนะรถตีดินอะหลายเจ้าหลายคันนะครับแต่ว่า เราไม่มีโอกาสได้มาถ่ายพอดีวันนี้ รถเกี่ยวออกไปเกี่ยวข้าวทางบ้านรัชชังขวัญครับ เลยมาแวะถ่ายตรงนี้ก่อนตรงนี้ก็อยู่ หลังวัดวังมะเดื่อนะครับ ตำบลทะลออำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร เดี๋ยวมาดูกัน ผลงานจะเป็นไง แต่ฟางมันก็อย่างว่าเลย เอาจริงผมว่านะ เท่าที่ผมดูมานะ ผมว่ามันก็แทบจะ ไม่มีค่ายไหนที่ว่าจะ มันทำให้ฟางมันหายไปกับดินได้ละเอียดอะไรขนาดนั้นนะครับมันก็ต้องเป็นสภาพเนี้ย นี่อย่างเงี้ยมันก็ถือว่าดีที่สุดสุดแล้วนะ ยังถือว่าใช้ได้แล้วนะ บางคนไปคิดว่าแบบยังไงบางคนนาดอนๆแต่อยากให้ฟางมันจมหายไปอย่างนี้มันก็ ไม่ใช่นะมันก็ต้องอย่างเงี้ยของเขาก็นาดอนเนี่ยแต่เขาแช่น้ำไว้ แช่ฟางไว้ให้มันย่อยให้มันเน่าให้รถตีมันตีง่ายหน่อย แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่จะง่ายก็คือ ตอนเกี่ยวน้ำต้องมีแบบแช่ไว้แล้วนะครับให้นามันเละแล้วก็ ปั่นกับฟางสดนะครับอันนั้นก็จะง่ายเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าว่าเป็นนาดอนๆฟางแห้งอยู่เงี้ยสูบน้ำ2 วัน แล้วจะให้รถตีมาตีให้ฟางมัน หายไป ไม่เหลือร่องรอยเลยเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะครับ กวนาช่างออดครับคันนี้ ไปเนียนๆเลยครับ เสียนายจัดให้ครับนี่ครับ ยังไงครับรอยสองครับ รอบเดียวครับ รู้เรื่อง ตัวนี้เป็นสเปคใบใหญ่นะครับคันนี้ สเปคเดี๋ยว ผมก็ลืมข้อมูลไปแล้วว่ากี่เขียง แต่สเปคเป็นใบใหญ่ครับคันนี้ แบบนี้ รถทำเทือกก็หวานเจี๊ยบครับ เก็บขอบเก็บคันนาให้ แบบสวยงาม ฝีมือเลยทีเดียวนะครับเนี่ย ถ้าเจ้าของนาละเอียดหน่อยก็แค่เอากระจอบมาเคลียร์ๆปั๊บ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  ก็ เรียบร้อย เพราะขุบรถอีโก้งน่าจะเข้าไม่ถึงตามมุม คันนี้ของเสี่ยนายจะเป็นสเปคผ่านหน้าด้วยนะครับ ก็แกนั่นรับจ้าง ดันเลนอยู่น่าจะชั่วโมงละ1,500นะอันนี้ไม่แน่ใจ น่าจะประมาณราคานี้ครับ นี่ครับ ทับรอยด้วยนะ เพื่อความละเอียดของงานนะครับ ตีไปนิ่มๆเลยครับโชว์ฝีมือหน่อยครับ นี่ มา ไปนิ่มๆเลย เดี๋ยวนี้ก็รถตีกินเรียบครับ โซน แถวบ้านผมถ้าใครแบบไม่ได้มี รถปั่นน้อยเองหรือว่า อะไรอย่างงี้นะก็ ส่วนมากจะเป็นรถตีหมดครับช่วงนี้ ก็สำหรับการ ห้ามเผาฟางนะครับก็ รถตีจะตีละเอียดกว่านะ แต่บางคนเป็นนาดอนๆแบบว่าตีตอนที่ว่าเกี่ยวปุ๊บตีปั๊บอย่างเงี้ยอ่ะก็บางคนก็อาจจะยังใช้รถสีส้มรถเล็ก ยังใช้รถปั่นเล็กอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นนาหล่มอะไรอย่างงี้ก็ต้องเป็นรถตีแล้วครับ ถ้าหน้างานเยอะๆนี่ก็รอคิวกันยาวนะ สำหรับเสียนายนี่ก็บางทีก็รอเกือบครึ่งเดือนนะครับเนี่ย งานเขาไม่ธรรมดานะครับ ถ้างานชุกๆก็วันละ80ไร่ ก็พอกินเขาบอกพอกินแล้ววันละ80เพราะถ้าสภาพรถเต็มร้อยผมคิดว่า น่าจะออกหากินได้งานกว่ารถเกี่ยวครับถ้าสภาพรถเราเต็มร้อยทุกวันก็คือเช้ามาเราสามารถออกได้เลยเงี้ย6 โมง 7 โมง กลับ ถ้างานชุกๆก็ส่วนมากก็จะ2 ทุ่ม 3 ทุ่ม ก็ ไม่ต้องมีเวลาได้ทำอะไรกันแล้วก็ตีดินอย่างเดียวถ้าช่วงงานชุกอะ แต่ถ้าสภาพรถเต็มร้อยไม่ต้องแบบไม่เสียไม่พังไม่อะไรอย่างรถใหม่ๆพวกเนี้ย ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็ น่าจะได้อยู่ครับวันละ80นะพูดถึง80หรืออาจจะมากกว่านั้นแล้วแต่ฝีมือ ถ้าไปเจอลมๆก็ไม่ถึงครับแล้วแต่วันด้วยเนาะ งานพวกนี้ มันไม่แน่นอนนะครับ นี่ค่อนข้างตีละเอียดเลยครับ อันนี้ที่เห็นฟางพวกนี้ก็จะเป็น ฟางที่ลอย เป็นเศษฟางที่ลอยผิวนะครับแล้วเวลารถมันวนมาเงี้ยมันก็จะสาดออกมาเลย ตั้งแต่ออกนี่ไม่แน่ใจว่าได้10,000 ไร่หรือยังนะคันนี้ อันนี้ผมขออนุญาตไม่ลงไปเทสกันแล้วกันนะครับว่าลึกหรือไม่ลึกเพราะว่าขี้เกียจเปื้อนนะครับ ตีแป๊บเดียวครับเสร็จแปลงนึงก็ใช้เวลาไม่นานครับถ้านาดอนๆอย่างนี้ก็ ค่อนข้างที่จะไวเนาะ ไร่ละ350 บาทครับโซนบ้านผมโซนบ้านใคร ถูกหรือแพง อะไรเท่าไหร่ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ครับ แต่โซนบ้านผมก็จะราคานี้แหละ350ผมว่ามันกำลังดีนะ ดีสำหรับเจ้าของนา แล้วก็สำหรับเจ้าของรถก็พออยู่ได้นะครับเอาจริง350ถ้าไปเจอลมๆสมมุติทั้งวันหนึ่งอะเจอลมเนี้ยมันก็ แทบจะเจ็บตัวนะครับก็คือถ้าทั้งวันหนึ่งเขาเจอลมเนี้ย วันนั้นทั้งวันเขาอาจจะไม่ได้กำไรนะครับก็ต้องไปพึ่ง ก็ต้องเอาตังค์ที่ได้มาไปซื้อน้ำมันแล้วก็ไป ตีวันต่อๆไป มันก็จะแบบยังไงอะ ถ้ามันได้ดอนๆอย่างเงี้ยทุกวันอะผมว่าไงเขามีกำไรอยู่แล้วแหละ แต่ว่าถ้าเกิดไปเจอลมๆเงี้ยบางทีมันก็ขาดทุนบางทีมันก็เสมอตัวนะครับ เพราะทำทุกอย่างเขาใครๆก็ต้องอยากได้กำไรอยู่แล้วครับมันไม่มีใครอยากทำงานให้เสียเปล่าครับรถก็ซื้อมา แพงก็แพง นี่ครับ เนี่ยสุดยอดครับ วนวาร์ปเลยอ่ะดอนๆงี้วนได้อยู่นะครับ ถ้าลมๆเขาก็จะ อีกแบบหนึ่ง ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวก็จะฝากไว้ประมาณเท่านี้ก็แล้วกันนะอย่าลืมนะ ใครอยากเรียกใช้ครับบริการ Facebook นายพานุพงศ์ครับ รถตีดิน ข้างวัดท่านานะครับอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลก นี่ครับผลงานก็นี่ครับ ดูเอาเลยครับ งานเนียนครับ จัดให้ทุกระบบครับนาโลมนาดอน แต่เงินเซ็นนี่ไม่ค่อยอยากจัดเท่าไหร่ครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเรา ขอลากันไปก่อนครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ